เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ดวงรับทรัพย์ปีใหม่ เพราะมีรายได้เข้ามามากมายจนล้นกระเป๋า เรื่องของการงานใกล้ปลายปีแล้ว แต่ก็ยังมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ผลลัพธ์คุ้มค่ามากเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่มีเหตุให้ต้องเถียงกันบ้าง แต่พอเคลียร์ปัญหาจบแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดไม่มีสัญญาณรักเข้ามาทักทายคุณเลยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีโชค มีลาภเข้ามา หากทำบุญมากคราวนี้ก็จะมีโอกาสได้ลาภ ก็จะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่เรื่องของการงานประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย คุณจะกลายเป็นดาวเด่น เพราะผลงานเฉิดฉายกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่นจนราบเรียบเกินไป ส่วนคนโสดไม่มีอะไรแน่นอน เรื่องของความรักยังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีรายได้ แต่ทางที่ดีควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้บ้าง เพราะช่วงนี้รายจ่ายมารอเป็นคิวยาวเลยทีเดียว เรื่องของการงานช่วงปลายปีงานค่อนข้างหนักทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมาก เพราะงานทั้งหมดจะต้องผ่านตาคุณทั้งหมดถึงจะผ่านออกไปได้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเพราะผลลัพธ์ออกมาดีอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คอยผลักดันให้อีกฝ่ายไปสู่ความสำเร็จ ส่วนคนโสดจะมีความรักเข้ามาทักทายแบบไม่ได้ตั้งใจ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบแบบงงๆ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน หากลงทุนไว้มาก คุณก็จะมีเกณฑ์รับทรัพย์ ร่ำรวยในอนาคต ช่วงนี้หากหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปได้ก็จะดีมาก เรื่องของการงานดีไม่มีตัวแสดงแทน และไม่สามารถหาใครมาแทนคุณได้ แม้คุณอยากจะส่งต่องานมากแค่ไหน แต่มันก็ต้องเป็นคุณเท่านั้น คุณก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ออกมาดีมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ห่างเหินกันเพราะงานหรือเรื่องบางเรื่องที่พูดได้ยาก แต่การกลับมาครั้งนี้คุยกันเข้าใจและจะรักกันดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก เพราะตอนนี้อย่าเพิ่งไปเสี่ยงกับความรักเลย สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน เริ่มวางแผนการเงินเกี่ยวกับการนำเงินลงทุนไปพัฒนาต่อยอดเพื่อประโยชน์สูงสุดในอนาคต เรื่องของการงานช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้น สวนทางกับสิ่งแวดล้อมและคนรอบข้าง หากจะทำอะไรก็ให้รีบลงมือทำเพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่อย่างมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อกัน ส่วนคนโสดตอนนี้จะทำความรู้จักกับใครและสานสัมพันธ์กับใครก็ต้องดูดูไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณดีเพราะคุณจะขยันทำงานตอนนี้มีเงินทองเข้ามามากมายเพิ่มพูนขึ้นทุกวันเรื่องของการงานหากคุณทำงานแบบใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วงานของคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จหรืออาจจะประสบความสำเร็จล่าช้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่หากที่ผ่านมาเคยหมางเมินกันในตอนนี้ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดจะรักกันมากขึ้นเพราะช่วงนี้ดวงของคุณเปิดใจให้ใครเข้ามาดูแลแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ช็อปกระจุยกระจายรายจ่ายเยอะมากแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นช็อตอย่างแน่นอนเรื่องของการงานประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องหากหัวใจยังมีไฟก็ขอให้เร่งทำมือ ขอขอให้เร่งปั่นงานกำลัง ขอให้เร่งปั่นงานสุดกำลังเพราะดวงอยู่ในช่วงเกณฑ์ดีมากในตอนนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มอบความรักให้กันทุกวันอย่างสม่ำเสมอไม่หวือหวาแต่รักกันมากส่วนคนโสดมีโอกาสได้รู้จักคำว่ารักแบบจริงจังก็คราวนี้แหละดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ